มะเขือพวงขึ้นมาต้นเดียวครับ ในฝั่ง บ่อนี้ มีมะเขือพวง เป็นหนามนะครับ พันธุ์นี้จะทนทาน ขึ้นมา โตแล้วครับใกล้จะออกดอกแล้ว อีกไม่นาน ก็คงจะมีดอกมีผลอันนี้ขึ้นโดยธรรมชาติ โตเองครับ ดินแห่งนี้ก็มีสารอาหารหญ้า รกๆเปื่อยๆที่มีคนมาตัด ก็จะเป็นปุ๋ย ให้กับต้นมะเขือ พวงนี้อีกครั้ง ส่วนนี้ก็จะเป็นร่องน้ำที่แห้งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นกะเพรา ขึ้นมาตามชายร่องน้ำหอมครับ กะเพรานี้หอมเพราะเป็นกะเพราโบราณ ขึ้นมาหลายต้นครับ ออกดอกแล้ว ไม่ได้มาดู ใบเล็กๆหอมมากครับ กอใหญ่ครับต้นเดียว ต้นเดียวแต่ขึ้นมาเองก็เลยกอใหญ่ ออกดอกแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องเด็ดทิ้ง ไม่งั้นจะแก่ไว แต่พอฟาร์มเขาขึ้นมาเอง ตามฝั่งบ่อธรรมชาติ นานๆเราเข้ามาดู มันก็จะรกไปด้วยหญ้าครับ หญ้าก็จะขึ้นคุม ก็เคยโปรยเม็ดไว้นะครับ เมื่อปีกายนี้ ถึงเวลาก็ขึ้น มาแทรกแทรกหญ้า เมื่อได้ฝนเป็นบางครั้ง และงามด้วยหน้าหนาวก็งามด้วยน้ำค้างครับ ก็จะมีน้ำค้างทำให้ พืชอยู่ได้ถึงแม้ ดินจะ แข็ง ดินนี่แข็งครับ นี่ครับพืชขึ้นเอง ต้นจะออกแตกกอกันเองได้เพราะอยู่ระยะห่าง ไม่ใกล้กับ พืชชนิดใด มีแต่หญ้าเท่านั้นครับ และมีฟางหญ้าแห้ง ที่เป็น ย่อยสลายเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติให้กับ พืชเหล่านี้ ทิ้งๆไว้ครับเมล็ดต่อไปผ่านไปสองสามเดือนห้าเดือน ก็จะได้กินแบบนี้ครับ สวัสดีครับ